ซื้อแล้วเซตนี้ก็สามารถซื้อซ้ำได้อีก
อืม อืมเดี๋ยวนี้ไม่มี
นับเลย ไม่เปิดวิวอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเติมแคสได้เพิ่มมาพี่ใกล้ปีใหม่เนี่ย
เอ้ยไอเพียงลำพังมึงยอมมึงยอมตายนะ ติมดีไปนะ แล้วดันมา
โอ้โหใส่ใส่ฉายาระเบิดโถ
เออมึงไม่ใส่ฉายาระเบิดกูรู้ไงกูเลยมึงซีมดีไง
อะไรนะ
ไม่ได้ใส่ฉายาระเบิดมาใช่ไหมล่ะ
ใส่
ล่ะกูผิดเอง กูมึน
มันมันไปจากไหนไปไหน
กูจะปาจากบ้านมึงกูว่ามึงซีมดีมึงเชี่ยกูจะปาระเบิดไป
ฮะ
แล้วมึงดูมึงดูระเบิดกู จับที่ตัวกูแล้วดูว่ามันถึงหรือเปล่า ตรงข้อหรือเปล่า
คืออะไรอะเจ๋งอะ
ว่าขาดเกินยังไงก็ ว่ากันไป เล็งก่อนแป๊บนึง แต่แป๊บนึง นะ ว่า
ไม่ถึงพี่
ไม่ลงไม่ลง
ไม่
เอาอีกเหี้ยมึงก็บอกกูสิว่ามันเกินหรือมันขาดมัน
เกือบเกือบเกือบ ขาดพี่
อะไรยังไง
ขาดนิดนึง
เกือบลง นิดเดียวเกือบลงนิดเดียว
มันติดมันอยู่ขอบ
พี่พี่พี่ขวามาอีกนิดอะพี่ขวามาอีกนิดอะ
ขวายนิดใช่ป่ะ
อ่า
ขวายนิดนึง
เนี่ยที่ที่ยืนเนี่ยยืน
ลองตรงนี้ อ่ะ
เนี่ยยืนอยู่เนี่ยต่อเห็นไหมเออเนี่ยเนี่ย
เอาถึงเว้ยพี่ถึงเว้ย
เนี่ย
ลงลง
เฮ้ยลงตรงไหนอะ
ลง
ลง
ลงหน้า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 เขียวพี่ตรงบันไดพอดีอะ
ตรงหน้าหน้าห้องเขียวเลย
ไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
นี่เลย
ไอ้เหี้ยกูต้องการลงตรงนู้นนู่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 นนี่กู
เนี่ยเนี่ย
พี่พี่เต๋า
ต้องการลงตรงนี้
เมื่อเมื่อกี้มันมามันเด้งมาแล้วพี่
เมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ระเบิดควันใครลงเนี่ย
เนี่ยมัน มันมันยอดมาเออควันอะควันอะลงควันลงนี่เลย
มาลงตรงไหน
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้เลย
ตรงนี้
ควันลงเนี่ย
ไม่ได้พี่อยากให้มันอะให้มันเนี่ยเห็นนะ
อ่ะ
เนี่ยเวลาคนมาส่องตรงนี้ใช่ปะ จะให้ระเบิดมาน่ะลงมาเงี้ย ลงมาอยู่แถวนั้น ต้องเจะ ไอ้ไอ้เต้มึงกี้มึงว่า เมื่อกี้มันลงตรงนู้นใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวมันไกลไปเหรอวะ แล้วมึงเห็นนะที่กูบอกอะที่กูอยากให้ลงอะกูอยาก อยากให้ลงตรงนู้น ทำไม กูลองยืน
เนี่ยพี่เต๋าลูกลูกเมื่อกี้พี่มันมาจากตรงนี้มันยอด
ลองยืน
มันยอดมา
จะยืนแต่ตรงนั้น เส้นนี้นะ
ฮะ อ่ะยืนยืนยืน
เปิดแมปก่อน
เนี่ยยืนเนี่ย
เฮ้ยเฮียมันไกลไปอ่ะว่ามันไกลไปว่ะ
เออติดติดติด
ไหนพี่เต๋ายิงยิงให้ดูหน่อยตรงไหน
พวกไกลนี่
ติดเนี่ยติดเนี่ย
วิ่งหนีพี่เหลือซอสอะไรอะ
เนี่ยติดเนี่ย
แป๊บนึง
วิ่งมันจะรอดเหรอพี่
ไอเต้ดูนะ เอาเอารูเอารูตรงที่กูบอกเมื่อกี้นะให้ไปลงนู่นอ่ะ
โอ้โห
พี่นุ่นเห็นหน้าหน่อยพี่
ไปอะ เต้
เนี่ยมันต้องขวามาอีกอะพี่เอ้ยระเบิดลง
เออเออเนี่ยหัวพี่เต็มเต็มเลยไอ้ต่อออกไปต่อเลย
ของพี่เต่ามันต้องขวาไปอีกนิดแต่พี่มันติดข้างบนอะ
มันติดบนเหรอมันติดหลังคาบนเหรอ
เออ มันติดเออมันติดทางทางซ้ายมือพี่อะมันต้องเถิบไปขวาไปอีกนิดนึงอะ
อืมน่าตรงนั้น
ขวาอีกเหรอ อ่ะ
อืม
อันนี้
ไม่ถึง
อันนี้ไม่ถึงแต่แต่มุมน่าจะโอเคอะ
ไม่ถึง
อ๋ออย่างงี้อ่ะจะได้กระโดดอันนี้จะลองกระโดดละ
กระโดดพี่
ถ้าพี่กระโดดปุ๊บพี่ก็ออกซ้ายนิดเดียวนะ
ซ้ายเหรอ
เออซ้ายนิดเดียวอะพี่เออพอพอพี่พอ
อืม ไม่ถึงเอ้ยไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เต้ว่า
ติดมุม
ไม่ถึงพี่มันไม่ถึง
เออเรียนอ่ะ
ไอเต้เดี๋ยวมึงลองมาปามั่ง
เอ้า
เมื่อกี้ ที่นี่นะกูนี่นะเสานี้นะมาดูตัวกู นะ
อ่า
ครับ
ปามันก็แล้วมึงลอง ดูมุมดูว่า เนี่ยแถวแถวตรงกระจกหรืออะไรตรงเนี้ยมึงลองมาดูเอามึงลองปาดูเอา
อ่า
ไหนยิงไงไอ้หัว ไอ้เหี้ยบอกยิงหัว
ไม่ได้ยิงหัวพี่ลูกซองมันกระจาย
มันไม่ได้เล็งหัวไง
เล็งตัว เล็งตัวเต็มเลย
ยิงหัวพี่นี่ก็เสียเลยแล้วนี่
เพิ่งกูซิมดีก่อน
อันนี้ใช่
กูลองดูเองเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
นี่ใช่
เออ นะเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งแฟดไหนวะมุมคอกไหนวะ เจ้รูมันนิดเดียวจริงๆไว้สัส โอ้แม่ง เจ้เพิ่ง ขึ้นอีก ปาควันมาก่อน
ไปไหนกับกูต่อ
เอากดผิด
เจ้มึงต้องกด จากทางมึงก็มึงต้องหันขวาอีก ไอ้เหี้ย มึงใส่ มึงใส่ใจ มึงใส่ไข่ย่าระเบิดมาจริงวะน่ะ ไอ้เหี้ยระเบิดตกอยู่ ระเบิดตกอยู่ห้องเขียวอะ
เอาเชี่ย
ระเบิดมึงปาตกมาอยู่ห้องเขียวอะมึงคิดดูเลย
เดี๋ยวพี่เสาไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่พี่ยืนเสาไหนพี่เสา
เสานั้นแหละ
ไหนเสาเนี้ยนะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยใครปลามาแล้วมันจะ ปลาจะมาจากตรงไหน ต่อ
พี่พี่พี่เดี๋ยวพี่พี่ต่ออยู่เสาไหน เสาเสานี่เหรอ
ไหน
เสานี่เหรอ
แล้วกูกำลังเดินไปดู
อ้าวเดินอ๋อ
อุ้ยเหี้ยมันไกลไปว่ะว่ามันไกลว่ะไอสัตว์
เสานี่เหรอ
เออเสานั้นแหละ
เสานี้ พี่ในมุมไหนวะ
เฮ้ย นี่เสาอีกเสานึงขวามือ
กูว่าแล้วแล้วกูมาเล็งเสานี้ นี่เหรอหรือนี่
เออ
นี่
เออ
อ้าวแล้วถ้าต่ออยู่ไหนนี่
พี่เสาผมว่ามันไกลไปนะ
ไอ้พี่รู้
เออนะมองจากนี่มันว่าไกลปะ
มันไกลไปนะ อืมถ้าห้องเขียวอ่ะห้องเขียวอะได้อยู่
อ้าวไอสัตว์แต่ว่า แต่มึงมึงสังเกตดูระหว่างมุมฐานกับมุมยาว ฐานมุมยาว มันไปได้ปะ ปลาไปยาวเงี้ยมันปลาไปได้
ฮะ อะไร โอ้ย โอ้ตรงนี้เลยของค่ายระเบิดควันเนี่ยตรงนี้
เฮ้ยของไหนของไหนของไหน ของใครอันนี้ของไหน
เออลูกของใครมันไปนู่นเลยดิ
อ๋อเหรอ
ระเบิดลูกของใครไปนู่นเลย
ไออันนี้ของไหนไอที่ลงตรงไหนของไหน เฮ้ยของใครมาเนี่ยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ย
ไม่ลง ไม่ลงพ้นไปนู่นเลย
เลย
ต่อเรียนห้องไหนพี่
เอาระเบิดสูตรอยู่ ไปดูกูเนี่ยใครตายยังไงเต้ตายดิเฮีย อ่ะ
เยี่ยมของใครระเบิดควันเนี่ย
เต้มตายยัง
ไปแล้ว
แป๊บนึงนะ
อืมเนี่ย
ลง
เออนั่นแหละ
นี่
ตอนแรกมันเด้งตรงนี้เอ้ยเด้งแถวๆนี้ เด้งแถวๆนี้
ไปหนึ่งสองสามไป เอาไง
ไหนวะลงเงี้ย
พี่ต้องขวาอีกเยอะเลยอะ
ลงไงวะ
เยอะ
ขวาขวาอีกอะขวาอีก
จริงนะเพิ่มเยอะเลย
พี่ขวาไซนิดไซนิดไซนิด
อยาก
พี่ต่อพี่ต่อไซนิดพี่
ตอน
โอเคพี่พี่พี่โอเค
ตอนดีกว่า
เนี่ย
เออลองดูพี่
วะ
ไม่ถึงพี่ ไม่ถึงไม่ถึง
ไกลปะไกลก็กว่าจะถึงอะ
ถึงนะแต่มุมได้พี่
มุมมุมได้พี่แต่ต้องเหมือนผมว่าน่าจะกระโดดนะพี่
เฮ้ยต้องคิดกระโดดแล้วนะ
ไม่ก็วิ่งอ่ะ ไม่ก็วิ่งอ่ะ
อืม
ไอต่อระเบิดกูเหลืออีกลูกนึงมึงรีบยิงอะมันขี้อะไรเมื่อกี้ เหี้ยนี่
อ่ะอ่ะโอเค
ตอนกี้มันไม่ถึงใช่ปะ
โอเค
เงยสูงเกินไปปะวะ ถ้าเกิดกูเงยต่ำอะ
อ่ะ อ่ากูกูจะตายแล้วเนี่ย เอ้ยพี่เต๋าเกือบลงมันพ้นอ่ะ
เฮ้ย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 
หอยต่อมันลงนี่พี่เต๋าเนี่ยเนี่ยลงกระลานเนี่ย
ไปดูมึงไอ้ควาย มึงกูไม่ดูมึงหรอก
แล้วต่อที่ยืนตรงนี้มันไปลงไหนวะ
ไป
เนี่ย
ปึ๊บ
ไม่ต้องโดดก็ได้ต้องรับ รับปลาไม่ต้องไม่ต้องโดด
เออลองปาดูพี่ตามมุมนั้นอะ
หนึ่งสองสาม
นี่ไง
เฮ้ย
แต่เขาไม่ลึกว่ะเขาไป
ขวาอีกอะ
ที่เดิม ที่เดิมเลย
ขวาล่ะ
เออแล้วก็ต่ำลงหน่อยพี่ผมว่าต่ำลงหน่อย โอเค
ขวาเท่าไหนวะ
โอ้ยเกือบถึงว่ะ
ไม่ถึง
มันตกตรงไหนวะ
มีควันไหมพี่
ควันปาไปแล้ว ควันรอบแรกกูปามา เนี่ยควันรอบแรกกูมาปามาติดตรงนี้
อ่าแล้วก็ลูกสองตรงนี้ลูกลูกสามลูกสามตรงนี้เลยที่เดิม
แล้วตอนกี้มันอยู่ตรงไหนอะ
ลูกสองอ่ะพี่
บอกว่า
ลูกสองพี่ ตรงนี้เลยลูกสองอ่ะ ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายก็ตรงนี้
ล่ะ
อืม
แล้วมึงคือใครน่ะ
นี่ เดือนนี้
ทำที่อะไรกันวะไหนวะ
ยืนใช่ป่ะไม่ต้องกระโดดไม่ต้องอะไร
พี่เตาไปเออ
ลงอ่ะ ลงลงฐานเลยอ่ะ เฮ้ยได้เว้ย
กูไม่ตายหรอกมันทำไมลงอ่ะ
เออเว้ยได้เรื่องแล้วเว้ยโก
ลองขึ้นแท่นนี้สัตว์ จะปาง ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ครับ
ปาไปเลย
ดูอยู่
เฮ้ยชี้ระเบิดใครควันใครสัตว์ตกใจ
โอ
เออ้
ยไอ้
แป๊บนึง
ลงนี่เว้ย
เต้
โอ้ได้
เฮ้ย
เปิดแมท
กลัวอะไรพี่นุ้งเหลือตั้งเยอะ หายไปนิดเดียวเอง
กูไปเจอวินดูกูกูฮะ ตัด
เต้ดู
User joined your channel.
แต่ต่อแงนหน้าหน่อย โอ้โหใกล้กว่าเดิมมันไกลกว่าเดิมอ่ะมันไม่ถึงอ่ะ
โอเคมาต่อ
ไกลกว่าเดิม
พี่ไม่ไม่ไม่
อ๋อสวัสดีครับ
คือกูปาไปนี่มันมันใกล้กว่าเดิมใช่ปะ
พี่ต้องกด
โอ
มันมันใกล้ไป
้
มันต้องกดหน้าต่ำลงมาหน่อยให้ให้ให้มันพุ่งอ่ะ
ไอ้ลงเว้ยลงเว้ย ตรงประตูเลย
ให้มันพุ่งเหรอ
เออให้มันพุ่งกว่านี้อะพี่
เออมึงเข้าตรงประตูตรงประตูพอดีเป๊ะเลย
เล่นอะไรกันอยู่อะครับ บีบีใช่ไหมครับ
เป็นไง
ขวาอีกนิดพี่
แล้วถ้าเกิดสมมติกูเกิดปุ๊บ เปิดปุ๊บใช่ปะ กูทำมุมปาไปเลยอย่างเงี้ย
ไปห้องไหนห้องไหน
ระยะทางได้ปะ เชื่อปะ
ไปที่เดิมตรงนี้เลย
เออ แหงนหน้าอีกสักนิดนึงอะพี่
ปัญหาจริงๆ
เมะพี่เมะ
มึงไม่ถ่ายรูปเลยควาย
เล่นห้องห้องไหนอะพี่
ห้องยิบเก้า
ฮะ
ห้องยิบเก้า
ถ่ายรูปมึงเอาเป้า
ครับอะไร
ชี้ตรงนั้นตรงนั้นเงี้ย
สี่ห้า
ห้องสี่ห้าห้องเก้า
ปาปาระเบิดกู
อือฮึ
มามาเดี๋ยวผม
ตรงนี้
เฮ้ยเออว่ะ
Double kill.
เฮ้ยเท่ไว้ต่อเฮ้ยส่วนก็เท่ว่ะเสียงมันก็เท่เลยส่วน
ห้องเต็มเหรอพี่ ห้องไหน
จำกัดการเข้าเปล่า
ห้องเก้าหรือห้องสิบเก้า
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
เฮ้ยกูปาก่อนไอ้สัตว์
เก้า
นั่งปลาหรืออะไรเฮ้ย
ลบลบ
รหัสอะไรอะพี่
สี่ห้าสี่
อ๋อ
อะไรของมึงไงเต้ควาย
ไม่รู้ไม่รู้มุมอะ
โคตรควายเลยไอ้สัตว์ ควายเขายืนปลาเฉยบ้าเปล่า
รหัสอะไรนะพี่เดี๋ยวมาพูดใหม่
เอ้า ก็มึงบอกให้กูปาตรงนั้นไอ้สัตว์กู
สี่ห้าสี่
สี่สี่ห้าสี่
ก็ปาตรงที่มึงบอกไงพี่
หนึ่งสี่ห้าสี่
อ้าวไอ้สัตว์ทำไมกูปาไม่ไปอ่ะ
นี่ควันใครเนี่ย
ฮะ
นี่ควันใครเนี่ย ตรงเนี้ย
เฮ้ยเออว่ะก็เท่ว่ะมันลงเฟี้ยวอ่ะไอ้สัตว์
ตอนนั้นพี่เต่าปลาตอนนั้นตอนแรกๆที่พี่เต่าปลามันลงนี้เลย
ต่อต่อปลาดิ
ตอนไหน
ตอนพี่เต่าอยู่ยาว ลงนี้เลย
เฮ้ยกูเคยปายาวตกงั้นด้วยเหรอ
เออดูอยู่
เฮ้ยยังไม่เห็นพี่เต่าลงลงนี้เลย
เฮ้ยฟุกมึงบ้าว่ามึงไกลนะมึงอ่ะ
จริง ให้ปลาลงนี้เลยพี่ จริง เฮ้ยมันมามุมนี้จริงพี่มุมนั้นน่ะ เออซ้อมทีมอ่ะ
เฮ้ยมึงดูผิดคนเปล่า
ไม่ผิดแล้วพี่
แล้วพี่ยืนปลาตรงไหน
ไม่ผิดพี่ ไม่ดูชื่อพี่ด้วยพี่ยืน
กระโดดปลาป่ะต่อต่อ
เออระเบิดมันชิ่งตรงนี้เว้ยสวยที่หายอ่ะเป็นไงระเบิดสูตรจากวินเนอร์ไอ้สัตว์
ฮะต่อต่อ
ใช่
ต่อต่อ
ปลายาวตรงตรงนี้เลยว่ะ กูจะปลาจากตรงไหนอ่ะ มีทางปลาไปได้เลยนะวะ ฮะ แล้วมันก็
เออแน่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 ปลาปลานี้มาท่านเอจะถึงเปล่าวะ
นี่นี่นี่เสานี้ที่กู
นี่
โอ้พี่เมะพี่เมะ
ปาแต่ว่ามันเสี่ยง
ครับ
ถ้ามันเสี่ยงไป
ผมมาเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เสี่ยงโดนยิงนะนะพี่
ใช่
แม่งค่าเสิร์ฟเมืองบุก
เสี่ยงโดนก็เนี่ย ถ้าเนี่ยถึงอยู่
เนี่ยมึงมึงเห็นตรงนี้ปะ แล้วกลางเสาอ่ะกูไม่มีอะไรแล้ว เนี่ย ปาไปแท่นเออ่ะ
ปลาซีฟ้าซีโฟเว้ย
เดี๋ยวหลบก่อนนี้เดี๋ยวกูจะบอกจุด เนี่ยแล้วมึงเห็นนี่นะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ เห็นไหมล่ะกับกระจกอันใหญ่อ่ะกระจกอันใหญ่เนี่ยเห็นป่ะ เออแต่ว่าแต่ว่ามึงต้องมึงเล็งตรงนี้เป็นหลักเล็งตรงนี้เป็นหลักใช่ป่ะ แล้วก็ เงยขึ้นให้เป้าเท่ากับกระจกอ่ะ ให้แหลมแหลมใหญ่ๆเห็นไหม ให้เท่ากันอ่ะอย่าให้มันอยู่ตรงนั้น แล้วก็กระโดดปลา
ไหนวะ
โอ้
ซ้ายนิดนึงไอ้ต่อ ต้องซ้ายนิดนึง มันติดไม้เมื่อกี้มันติดไม้
โหตรงนี้หลบได้พี่ตรงนี้หลบได้
ลงหน้าแท่นเลย
ไม่น่าแท้หรอกเดี๋ยวกูปลายดูให้กูอ่ะยิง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 
ยิงผมดิ ยิงผมดิ เดี๋ยวคนเดียวก็ยิง
อ่ะเดี๋ยวกูมาปลายดูเดี๋ยวกูจะลงแท่นแล้วไม่ลงกูปาเข้ามาในแท่นนี่
All right, let's move out.
ไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูปาดู
Fire in the hole!
ตัดควันขโมงใช่ไอ้เหี้ย
คุมความเลื่อนเลย
มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหม
Fire in the hole!
หมดแล้วถ้าสมมติเราอยู่ยาวเงี้ยแล้วแบบถ้ามันวางระเบิดเงี้ย ถ้าเราอยู่ในบีใช่ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดผมก็ลงเหรอ
ลงลงลง
ถ้าสมมุติว่ามันมันวางระเบิดมันอยู่แท่นเองเงี้ยเรา ออกมาจากบีเงี้ยเราลงไปนี่ได้เลย ลงไป ปาระเบิดอ่ะเช็คอ่ะ และที่และที่อยู่ในบีอ่ะมันปา ปาตรงไหนใครปาเป็นบ้าง
เออเตะกูตายแล้ว
พี่รู้เหลือเท่าไหร่
ห้าเจ็ด
ฮะ
ห้าเจ็ด
เออ
เออ
กระโดดป่ะ
อ่ะ
เออเฮ้ยของกูก็มาได้ว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้สัตว์
ทางกูมาลงหน้าเอวะมาลงจุดหนึ่ง
สามแยกก็ปาได้สามแยกก็ปาแท่นเอ ไม่รู้มุมไหนลงไม่ได้
หมดยังหมดยังหมดยัง
สามแยกก็ปาแท่นเอได้แต่ว่า
หมดยัง หมดยัง
สามแยกก็ปาแท่นเอไม่ได้ตรงไม่ใช่ตรงมุมพี่เต๋าไอ้ตรงบันไดอะ
ต้องไม่เอาเจ็ดวงเจ็ดวินไปวะหรือว่า
Okay, let's go.
ไว้เปลี่ยนด้าน
เป็นไรหรอกเออ ว่า
ไปอยู่แท่นี้
ตอนนี้ก็ข้อสงสัยก็คือตรงนั้นเออกูอยากรู้ว่า ห้องลับอ่ะกูปาลงทุกรอบปะวะไปดูให้กูหน่อยเลยเพราะว่าบางครั้งกูว่ากูปาไม่ลงแน่เลยวะ
เอ่อ
กูไม่รู้ว่ากูปาลงทุกรอบหรือเปล่า
แต่ใครปามาเมื่อกี้
เท่เกือบลงไอ้ห่าสามแยกปลา
เฮ้ยห้องลับลงปะดูให้หน่อยดิหรือว่าติด
ไหนไหน ไหนครับ
รับแล้วนะเป็น
ลงสามแยก
ไม่ติดพี่เข้าไปข้างในเลย แต่เข้าไปไม่สุดนะ
ใช่ปะ
อืม
อยู่แค่ตรง ตรงแท่นเฉย
ไอ้ตรงทางเข้าเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ๆเออนี่ไอ้ต่อ
ตรงแท่นอ่ะ
ไปตรงนั้นแหละสัส
อันที่มึงบอกว่าจะไม่ลงอะ
แต่อันนี้อะทางเข้าบีอะเราดูให้กูหน่อย
ปาเบียร์โอเค
ปลามุมไหนวะในห้อง ห้องลับ
โอ้ยลงพอดีพี่เต๋า
เหรอ
นั่งเฉยๆก็ได้เหรอวะต่อ
ลงพอดีเลยตรงบันไดเลย
นั่งเฉยๆได้เหรอ
ไหนไหนลงตรงไหนฟุก
เนี่ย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 ผมยืนเนี่ย
ลบลบ
ใช่เหรอ
ผมยืนแบบใช่ใช่
อ๋อเนี่ยเอาไว้คนสอง อ๋อเข้าบีเหรอ ถ่ายรูปลงกลุ่มเหรอ
เอ้ยเลิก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 
เฮ้ยแต่ละเพิ่งกูยังเหลือระเบิด
กูอยาก กูอยากดู
นี่นะ
อยากดูแบบนุ๊บอยากตาย
เอ๊ะยืนกูถ่ายรูปอย่างนี้ดีกว่า
ต้องดูมุมสูง อืม
รูป ตั้ง
พี่เราอยู่ไหนวะ ไป
ถ่าย
โอเค ดูมุมสูง
ตั้ง ถ่าย
จากจากไหนเนี่ยพี่
ไปตรงบนรัสเซีย
เลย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 
ลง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 
เออ ที่ถ่ายรูปมาให้อ่ะ
เออลงเลยลงลงเลย
เอาเลย อ่ะ
ถ่ายรูปมา
Red team win.
ลงมาตรงสองเลยดีเลย
เออมึงสงสัยอ่ะอันนี้จุดที่กูสงสัยแล้วก็กูก็ได้แล้วแล้วด่าน